มาทำอะไร
มากินกับเพื่อนไง
แล้วทำไมไม่บอก
ก็มาเห็น
แล้วนั่นใคร
น้องไง
คนที่ใส่เอวลอยน่ะนะ
น้องเขาก็เดินมา
แล้วทำไมมึงกินไม่บอก ทำไมไม่บอกมีอะไรทำไมไม่บอกกันวะ
พูดดิเฮ้ย
แล้วมึงหนีมาแบบนี้ได้ไง
จะเสียงดังเลย
มึงอย่ามา
เออไงอ่ะเราคนไปช่วยเขาไหม
ไม่ต้องหรอกกลับดีกว่าจะกล้าเข้าไปช่วยเหรอ
ไม่กล้านะ
เออกลับเถอะหิวแล้วไปเซเว่นดีกว่า
ของน้องนาฝ่ายหญิง
โหเธอดูนี่สิ
นำตัวฝ่ายหญิงนะครับ
ทำไมคนเดี๋ยวนี้มันโหดร้ายจัง
ไปมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมป้อย
ไม่มีใครที่จะช่วย เขาเลยอะ
เพราะว่าน้องหนีกลับไปหาพ่อค่ะ แล้วสารภาพกับพ่อว่าไปทำร้ายลูกชายมาคุณพ่อก็ดีมากเลยนะคะ บอกลูกสาวเกลี้ยกล่อมให้ลูกมามอบตัว
อะไรเล่นเกมอยู่ไม่เห็นไง
แล้วมาช่วยกันก่อนไม่ได้นี่ไง วันๆก็เล่นแต่เกมเล่นแต่เกมเคยช่วยทำงานบ้านบ้างเปล่า
ทำเองได้ไงคนเป็นแม่เลย
เมื่อกี้พูดอะไร เมื่อกี้เธอพูดว่าไงเธอบอกเธอจะเล่นแต่เกมเล่นแต่เกมเธอไม่เห็นเธอช่วยทำงานบ้านบ้างเลยวันๆก็ทำแบบนั้นแหละ
หมดแล้วหนา หมดแล้วหนามานี่เลยป่ะ
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
บอกว่าไงเราเล่นเกมอะอย่าไม่บอกกู
โอ๊ย
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไปยุ่งทำไม
ก็ข้อคิดที่ได้นะครับผมก็อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะก็คิดเยอะๆก่อนจะลงมือทำอะไร ก็อย่างเช่นในคลิปผู้ชายก็ไม่ยอมทำงานบ้านเลยผู้หญิงก็อารมณ์เสียผู้ชายก็อารมณ์เสียด้วยกันนะครับผมแล้วก็เกิดการทะเลาะกันแล้วก็จบด้วยการทำร้ายร่างกาย
ข้อคิดที่ได้จากคลิปนะคะ คือเมื่อเราเห็นผู้อื่นถูกทำร้ายร่างกาย เราไม่ควรจะเมินเขาเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์นี้กับเราไหม
ก็จากที่ได้ดูคลิปนะคะ ในคลิปก็แสดงให้เห็นว่าการทำร้ายกันของคู่รักนะคะ ส่วนมากคนเลือกที่จะ มองข้ามแล้วก็ไม่ให้ความช่วยเหลือนะคะ ซึ่งในปัจจุบันมันกลายเป็นเรื่องปกติของสังคมไปแล้วนะคะ ที่จะไม่มีคนให้ความช่วยเหลือ แม้ว่าจะมีคนขอให้ ช่วยก็ตาม แต่ว่าเมื่อเรากลับกันหากเป็นเรา คนที่ถูกทำร้ายก็อยากที่จะให้คนอื่นมาช่วยเหลือเรานะคะ ฉะนั้นคลิปนี้นะคะสอนให้รู้ว่าเราควรที่จะช่วยเหลือกัน ไม่ควรเมินต่อการขอความช่วยเหลือของผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นสามีภรรยาก็ตามค่ะ
เมื่อเจอกับเหตุการณ์จริง เมื่อเราได้พบเจอก็คือจากที่คู่รักได้ทะเลาะกัน เมื่อถ้าเราเป็นคนอื่นทุกคนจะมักจะเมินเฉยกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า แต่เมื่อเจอกับตัวเองทุกคนจะได้รับรู้ถึงสิ่งที่อยากให้คนอื่นเข้ามาช่วย และตัวเองก็โดนเมินนั่นคือผลของการกระทำที่เราเคยทำจากที่เราเห็นคนอื่นแล้วไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะ